คุณอยากรู้ secret ไหมหรือความลับของทั้งมวล ถ้าความลับของทั้งมวลสรุปเป็นคำคำเดียวมันจะคืออะไร โอเคเปล่าถ้าความลับของทั้งมวล มันสรุปเป็นคำคำเดียวมันจะคืออะไร เรื่องของสมองอะไรต่างๆ ก็ตาม แต่ในที่สุดแล้วทำไมคนเปลี่ยนไม่ได้ ทำไมคนรวยไม่ได้ ทำไมคนไม่คิดบวกเท่าไหร่ไม่ work ความก้าวหน้าของเขาช้าเหลือเกินทำไมเหมือนเดินหน้าไป2ก้าวถอยหลัง3ก้าวเพราะ คุณอยากรู้ secret ไหมหรือความลับ ของทั้งมวล ถ้าความลับของทั้งมวลสรุปเป็นคำคำเดียวมันจะคืออะไร โอเคเปล่าถ้าความลับของทั้งมวล มันสรุปเป็นคำคำเดียวมันจะคืออะไร ถ้าคำคำนั้นคือ feeling is the secret feeling is the secret นี่เป็นหนังสือเล่มหนึ่งของเขานะครับ หนังสือเล่มนี้ดีมาก แม่งโคตรเจ๋งอะ Feeling is the secret ผมบอกได้เลยนะ พอผมไปศึกษา นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยเฉพาะดรโจดิสเพนซาเนี่ย สรุปมาเลยคำเดียว ในทั้งหมดทั้งมวลเรื่องของสมองอะไรต่างๆ ก็ตาม แต่ในที่สุดแล้ว ทำไมคนเปลี่ยนไม่ได้ ทำไมคนรวยไม่ได้ ทำไมคนไม่คิดบวกเท่าไหร่ไม่ work ความก้าวหน้าของเขาช้าเหลือเกินทำไมเหมือนเดินหน้าไป2ก้าวถอยหลัง3ก้าวเพราะความรู้สึก Feeling is the secret คุณเคยถูกสอนไหมว่าต้องคิดบวกใช่ไหมต้องคิดบวกเท่านั้น ต้องคิดถึงสิ่งที่ต้องการเท่านั้น ต้องจินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการเท่านั้น เรื่องนี้ผมรู้ว่าเป็นความจริงสิ่งที่เขาสอน เนวิลบอกว่าอะไร We can think about something forever เราสามารถนะ คุณอะสามารถที่จะคิดถึงบางสิ่ง จินตนาการไปเถอะฝันไปเถอะ แต่ไม่เคยเห็นมันเกิดขึ้นในโลกนี้เลย ในโลกของเราเลย แต่ once let us feel its reality แต่เมื่อไหร่นะ ที่คุณสามารถรู้สึก ถึงความจริงของมัน ความเป็นจริง พูดง่ายๆคือ รู้สึกว่าแม่งเหมือนคุณรู้สึกเหมือนจริงเลย เหมือนมันเกิดขึ้นจริง ๆ And we are bound to encounter it และเราก็จะเจอมัน เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกมันเป็นจริง มันจะเป็นจริง แล้วพอผมไปศึกษาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ของดรโจดิสเพนซา เขาก็อธิบายใช้คำว่าใช้เรื่องของสมองกับวายมาอธิบายใช่ไหมแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าคือพูดง่ายๆคือร่างกายของคุณแม่งจำ ร่างกายของคุณเนี่ยมันจำสภาพเก่าๆทุกอย่างได้หมดเลย 95% ของคุณแม่งจำไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถที่จะรู้สึก ถ้าร่างกายของคุณแม่งไม่เรียนรู้ being เรียนรู้ความรู้สึกอันใหม่ มันไม่มีทางเปลี่ยน นี่เป็นเหตุผลที่คนเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตลอดชีวิต น้ำหนักพูดง่ายๆคือน้ำหนักเกินยังไงก็เป็นอย่างนั้นตลอดชีวิต เพราะเขารู้สึกไม่ได้ถึงความผอม ไม่รู้สึกไม่ได้ถึงความหุ่นดีรู้สึกไม่รู้สึกมันเป็นยังไง รู้สึกไม่ได้ สิ่งมหัศจรรย์มันเกิดขึ้น ถ้าคุณสามารถรู้สึกมันก่อนได้พูดง่ายๆคือองค์ประกอบต่างๆ มันจะไปจัดเรียงมาให้คุณ เพื่อที่มันจะมาประเคนถวายให้คุณ ใช้คำนี้เลย นี่มันเป็นอารมณ์ของเทพเจ้าชัดๆ แต่มันทุกคนเป็นหมดนะ แล้วผมบอกได้เลย ผู้วิเศษในสมัยก่อนทุกคนเป็นแบบนี้หมด เขาเข้าใจเรื่องนี้หมด เขารู้สึกไปก่อน สวมวิญญาณไปก่อน เสร็จแล้ว องค์ประกอบทุกอย่างในโลกนี้ มันไปจัดเรียงมา แล้วมาประเคนให้เรา แล้วคำคำนี้เนี่ย อธิบายแบบเป็นวิทยาศาสตร์ทุกขั้นตอนได้เลย อันแรกนะข้อแรกจดไปนะ ทุกคนเมื่อกี้นี้ความลับความรู้สึกคือความลับ ใช่ป่ะความรู้สึกคือความลับของทุกสิ่ง ถ้าคุณรู้สึกก่อนได้ คุณมีอะไรก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกไปก่อนได้ คุณมีอะไรก็ได้ ประโยคต่อไปแม่งโคตรเจ๋ง The more intensely we feel ข้อ2คือ ยิ่งคุณรู้สึกเข้มข้น ถ้าคุณสามารถรู้สึกแบบเข้มข้นได้ คุณยิ่งจะได้มันเร็วขึ้น แค่รู้สึกไปก่อนยิ่งรู้สึกเข้มข้นมากเท่าไหร่แม่งยิ่งวันๆคิดแต่เรื่องนี้มันทันรู้สึกนี้ ยิ่งได้เร็วมากเท่านั้น ยิ่งจะได้รับมันมากเร็วเท่านั้น แต่คนส่วนใหญ่ทำไม่เป็นเพราะในคอร์สนี้จะสอนเทคนิคจะสอนเน้น how to ทำยังไง ที่คุณจะไปตรงนั้นในคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้บอกตรงบอกให้มึงรู้สึกไปก่อนก็ยังไงอ่ะแล้วกูจะรู้สึกไปก่อนได้ไงอ่ะแล้วกูอ้วนอยู่งี้จะรู้สึกผอมได้ไงอ่ะใช่ไหมคนส่วนใหญ่มันจะคิดอย่างนี้ แล้วผมบอกด้วยถ้าคุณรู้สึกไปก่อนไม่ได้ ถ้าคุณบอกรู้อธิบายตัวเองไม่ได้ว่าฉันเป็นคนจุดๆๆฉันเป็นคนหุ่นดีฉันเป็นคนหน้าเด็กฉันเป็นคนสุขภาพดีถ้าคุณพูดกับตัวเองไม่ได้แล้วรู้สึกตามไปด้วยไม่ได้เนี่ย มันอาจจะเหมือนโยโย่ มันจะไปเดี๋ยวอาจจะแก้ปัญหาได้แป๊บเดียวเดี๋ยวเป็นใหม่ เพราะ being หรือความเป็นตัวตนการอธิบายตัวคุณเองกับสมองของตัวคุณเอง คุณไม่ได้อธิบายตัวเองแบบนั้น วิธีที่จะเปลี่ยนจริงๆคือ เปลี่ยน being เลยกูเป็นคนคนใหม่เลยกูสวมบทอันใหม่และเป็นคนนั้นตลอดไป
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ